เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักตีสี่นะครับไอ้ตีห้าตีห้าตีห้าห้าสิบก็เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าที่ขอนแก่นกัน ก็เดี๋ยวแวะ ซื้อกาแฟที่เซเว่นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันรอไปไก่ที่รถ นี่ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี มาพี่เอกของเรา ได้บ่ล่ะพี่ไก่มา ได้บ่จนถือให้
ดู ทำยังไงก็ได้ให้เป็นกาแฟเย็นนะท่านผู้ชมครับจากกาแฟร้อนๆนี่ไง โอเค
อ่ะ
โอเค
เตรียมตัวเดินทางได้
เอาไอ้เหล็กกระทุ่งไอ้พวกทหารนะ
เออ ใช่
ยันคนค้นไอ้ ตั้งด้าวเนี่ย
กับแต่ก็บอก
คือมึงแทงปะนั่นคือจะคือจะไม่เหลือหรอกมึง
เมื่อกี้ที่มีรถวิ่งมาจากข้างหลังแล้วไอ้ระบบแจ้งเตือนมาทำงานอะ ถ่ายไปไม่ทันเลย
อ๋อมันจะมีตัวข้างหลังเซนเซอร์ดิ
เมียน
โอ้ ทนรับรอคันนี้ไหม
<laughs> ไปเถอะไม่ต้องรอแล้ว <laughs> ขับรถก็ประหยัดไฟ ไฟท้ายก็ไม่มี
เออ ใช้เบอร์ห้าไงวะ
ไฟหน้าก็ริบหรี่ริบหรี่ <laughs> เออ
คนดีสี่โมงเย็น
เดี๋ยวเราเข้าไปเอารถใหม่กันก่อน อืม นี่ทุกคนรถใหม่เราจอดอยู่ตรงนี้
โอ้
ผมเอากาแฟ
แต่ผมจำไอ้นี่ก่อน
โอเค อืมอันนี้ก็เดี๋ยวเราให้มันมืดนิดนึง ตอนนี้คือเราเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวสายเนี่ย อ่า ด้วยความที่มันเปลี่ยนเป็น Type C ใช่ไหม เราเปลี่ยนนะครับ ก็หัวชาร์จเราใช้หัวชาร์จแปลงปกตินะ แต่ว่าการเชื่อมต่อเนี่ยของ iPhone ก็สามารถเชื่อมต่อไร้สายแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดูแผนที่ใหญ่ได้เลย
พี่ต่ายเตรียมตัวเดินทางนะครับพี่ต่ายครับ
เดี๋ยวไปเลยพี่ไก่น่าจะวิ่งเส้นคูเมืองเลยพี่ไก่
สองแปดครับพี่ต่ายครับพี่เส้นคูเมืองครับผม
เนี่ย เดี๋ยวแยกแยกด้านหน้าแยกเสนสิรินะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอคูเมืองนั่นเอง ติดแดงติดแดง พี่ไก่ง่วงไหมล่ะ
ปกติพี่ต่ายกินกาแฟไปไปแล้วก็โอเคครับพี่ต่ายครับสัญญาณไฟเขียวครับพี่ต่ายครับตามมาเลยครับผม
เบย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บุรีรัมย์คูเมืองพุทธไทยสงฆ์ บุรีรัมย์นางรอง ขับต่อไปบนบุรีรัมย์คูเมืองพุทธไทยสงฆ์อีก หกสิบเอ็ด กิโลเมตร
ผ่านอำเภอคูเมืองเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อำเภอต่อไปเราก็จะผ่านอำเภอพุทธไทยสงฆ์ ที่เห็นไกลๆนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายของน้องบุญกอบนั่นเอง
สัญญาณไฟแดงครับต่ายครับจะรอเบรกพี่ต่ายครับเขียวเปลี่ยนพอดีเลยครับพี่ต่ายครับเพิ่งเขียวครับ
ก็เหลือประมาณสัก สองร้อยหกสิบหก กิโลนะครับ ไอ้สองร้อยยี่สิบหก กิโล ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว
หก ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสี่สามหก อีก หก กิโลเมตร
แดดเริ่มออกแล้ว
แซงเชฟก่อนนะครับพี่ต่ายครับแซงเชฟฟันขาวก่อนครับพี่ต่าย พี่ต่ายแซงตามมาเลยครับพี่ต่ายครับหน้าโล่งครับ พี่ต่ายครับรถน้ำแข็งกำลังจะเลี้ยวเข้าไปในซอยครับพี่ต่ายครับแต่ว่าแซงขวาได้ครับพี่ต่ายครับขวาบ้างครับ ตามเลยครับพี่ต่ายครับแซงวีโก้มาเลยครับพี่ต่ายครับหน้าโล่งครับ
อือหือหน้าโล่งก็ใช่แล้ว <laughs> แกเกียร์ออโต้เนาะเครื่องสามพันเนาะแกก็ไปจวดๆแล้วเนาะ <laughs> ผมยังติดพี่ไก่ผมยังติด
ต่อครับพี่ต่ายจะมีรถใหญ่มีพี่ต่ายครับระวังนิดนึงครับรถยาวรถยาวสี่คันครับพี่ต่ายมีสี่คันครับ พี่ต่ายโล่งครับเก๋งไปแล้วผ่านแล้วเลยครับพี่ต่ายครับแซงได้เลยครับ พี่ต่ายครับพี่ต่ายตามมาก็แซงเลยครับเดี๋ยวมันก็จะเลี้ยวขวาแล้วครับพี่ต่าย
เดี๋ยวผมอยู่ท้ายคันแดงอยู่พี่ไก่
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวา
ด้านหน้าขวาโล่งครับซ้ายว่างครับพี่ต่ายด้านขวาจะเป็นซาเล้งครับพี่ต่ายแต่เขาชะลออยู่ครับ
ขับต่อไปอีก สิบห้ากิโลเมตร
อะไรมาเลยครับพี่ต่ายครับโล่งๆครับพี่ต่าย
ตรงนี้เป็นอำเภอ อะไรนะ เป็นเป็น เออสองหนองสองห้องหนองสองห้อง
จราจรวุ่นวายนิดนึงครับพี่ต่ายนิดเดียวครับไม่ถือว่าวุ่นวายมากครับพี่ต่ายครับ
วุ่นวายเลยแหละตรงเนี้ย สภาพการจราจรรถค่อนข้างจะติดนะครับ เพราะว่าข้างหน้าจะเป็นแยกไฟแดง ก็คงจะแซงกันไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่ามันเหลืออีกแค่ แปดร้อย เมตรที่เราต้องทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ เจ็ดร้อย เมตรเลี้ยวขวา เจ็ดร้อย เมตรเลี้ยวขวาพี่ไก่
เจ็ดร้อยเมตรเลี้ยวขวาครับพี่ต่ายครับสองแปดครับ
อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สองสามศูนย์หนึ่ง
ไฟเลี้ยวขวาแดงครับพี่ต่ายครับตรงไปเขียวครับพี่ต่าย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามศูนย์หนึ่ง
เหลืออีกร้อยเจ็ดสิบหกกิโลพี่ไก่
สองแปดแค่ต่อร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรถึงบ้านลูกค้าใช่ไหมครับพี่ต่ายครับ
สองแปดครับร้อยเจ็ดสิบหกถึงบ้านลูกค้าครับผม เส้นทางเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแจ้งสนิท
เนี่ย ก็เหลือประมาณสักร้อยสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ เราก็จะถึงบ้านลูกค้าประมาณเก้าโมงสิบหกนาที ใช้เวลาขับรถถ้าเราไม่แวะนะครับ ก็หนึ่งจุด อ่าหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้าสิบเก้านาที ขอนแก่นอันนี้คือเขาทะลุขอนแก่นไปอีกนะ เพราะปกติคือแค่หกสิบกิโลก็จะถึงขอนแก่นละ แต่นี่คือน่าจะทะลุไปอีกแหละ น่าจะเขตเขตติดติดอุดรนะครับ เพราะจากบุรีรัมย์วัดไปมันสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบกิโล เดี๋ยวเรามาตัดทะลุตรงแยกถนนบ้านเกิ้งนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไป อันนี้ก็จะเหลือประมาณแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตร ก็จะถึงบ้านลูกค้าละ จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับ ที่วิ่งเข้าขอนแก่นโคราชนะครับ เลี้ยวขวาเข้าขอนแก่น เลี้ยวซ้ายก็คือเข้าโคราชนั่นเอง เราจะผ่านเส้นสนามบินนะทุกคน ถ้าสังเกตดูขวามือของจอเนี่ยก็จะมีเครื่องบินลงนะ
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสามสาม ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งสามสามอีกยี่สิบกิโลเมตร
ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะ สามร้อยเมตรพี่ไก่
แค่ตรงโค้งนะ
เลี้ยวซ้าย
สองแปดพี่ไก่
ใช่ไหมครับพี่ต่ายใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่ไก่โทร เดี๋ยวให้พี่ไก่โทรหาลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ก็เลยคือเหลือประมาณสักแปดร้อยเมตรจะถึงบ้านลูกค้า บริเวณเขาปลูกอ้อยด้วยนะ ข้างๆเป็นป่าอ้อย นี่กล้องหลังชัดไม่ชัดอะดูเอา นี่ <laughs> ไปดีกว่า ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วทุกคน แล้ว
อ่านี่นี่ฮะเราจะให้ถอยหลังเข้าแป๊บนึงมันจะมีฝั่งตรงข้ามเปิดประตูไว้อยู่
อ๋อ แล้วทีนี้เมื่อกี้เว้ยพี่ไก่ขับรถตกท่อ <laughs> ดีนะเป็นสี่คูณสี่แล้วไม่ต้องกลัวติด ไอ้คูน้ำเนี่ยคูน้ำข้างๆเนี่ย ทางเลี้ยวมันแคบไง เหนื่อยเนอะลูกค้า
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ครับพี่ต่าย
ขวามือหลังนี้
พี่ต่ายเดินหน้าเข้าไปก่อนแล้วก็ถอยหลังเข้า
สองแปดไปไก่สองแปด
ประตูห่างอยู่พี่ต่ายเข้ามาเลย
ว่าค่อนข้างจะเข้ายากพอสมควร
โอเคพี่ต่ายครับพอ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 